ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประทาขามแก่นจงอางคร่างสอดแจงค่ะ เมื่อนี้ไปโคกไปปลามากค่ะ ก็เลยได้นี่ค่ะ ของปลามากพี่น้อง คุณอ่ะ อีหลอกแม่พี่น้อง สะอ่อนบ่ งามอัวรั่วอยู่ค่ะ ก็เลยสิมาคั่วอีหลอกไว้ค่ะ ลอกไว้นะคะ แล้วก็ลวกไว้นะคะบ่ให้มันแห้มขึ้นมันจังสิบ่ แข็งบ่หยังเนาะค่ะ สาวจงอางก็เลยสิจัดการค่ะ ใส่ถุงมือเด้อค่ะบ่ใส่ถุงมือบ่ได้ค่ะกะสั่นสิคันนะคะ บ่มีเวียกอีหยังค่ะ นี่ นอนอยู่ห้องค่ะฮ้อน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 ค่ะ บ่มีเวียกหยังก็เลย ไปโคกไปป่าค่ะ กับคุณแม่ไฟทองค่ะ ไปกลับมาแล้วก็ฮ้อนนี่อ่อนๆค่ะวัวรั่วอยู่ค่ะ ฮ้อนหลายก็เลยไปเล่นโคกเล่นป่า เลย ว่าสิไปหาเห็ดล่ะค่ะบัดนี้เพิ่นบ่ได้เห็ดค่ะ เพิ่นไปพ้ออีหลอก ก็เลยเอาอีหลอกมาค่ะ นี่ลอก วิธีการทำนะคะ เป็นหยังจั่งเอิ้นอีหลอกนี่ล่ะค่ะ มันได้ลอกค่ะ หักจั่งซี้สิดีกว่านะคะ เนี่ย เขาสิมียางนะคะ มีพันนะคะ ลอกไว้นะคะ ลอกออก ลอกเปลือกออก
เอาพัดลมก่อน
ลอกเปลือกออก จะบ่ได้คั่น ฝากพี่น้องติดตามเพจจงอางคร่างสอดแจ้งให้เด้อค่ะ ช่อง YouTube หมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่น หมอลำเพชรราจงอาง ติ๊กต็อกจงอางข้างสอดแจ้งค่ะ ลอกไว้แล้วค่ะ ไว้ถ้าแกง แกงใส่ไข่มดแดง แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่ อิหยังต่างๆล่ะค่ะ เนี่ย เห็นบ่อ่อนๆอ่อนๆพี่น้อง ตัดบือออกนะคะ เนี่ย เนี่ย แกงใส่น้ำยานางใส่ผักหวานแหน่จักหน่อย ใส่ไข่มดแดงแหน่จักหน่อย โอ้ยก็สิแซ่บเนาะ พู้น ผู้ใดเคยกินแหน่ค่ะพี่น้อง ไผเคยกินไผเคยรับประทานแหน่ บ้านพี่น้องเอิ้นอีหลอกคือกันบ่ วิธีบ่ให้มันคันเนาะพี่น้องเนาะ วิธีเฮ็ดบ่ให้มันคัน น้ำร้อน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  เดือดเดือดค่ะ กำเกลือลงไปกำหนึ่ง ทุบลงไป แล้วบัดนี้ก็เอาอีหลอกนี่ลงไปค่ะ ลวก ลวกให้มันพอบีบมุบค่ะ บีบมุบ บีบจั่งใดบีบจั่งซี้ คันมันมุบโลด คันมันอ่อนอ่อนมุบโลด เอาออกเลยค่ะ นะคะ บ่ต้องให้มันเปื่อยคักค่ะ คันน้ำบ่ร้อนนี่อย่าเอาลงเป็นเด็ดขาดเด้อค่ะ คันน้ำบ่ร้อนนี่ เพราะว่ามันสิคัน สิคันสิคายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ วิธีเฮ็ดวิธีกินนะคะ เบิ่งคลิปจงอางแล้วค่ะ เฮ็ดค่ะ ผู้ใดบ่เคยกิน ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งค่ะ มื่นค่ะ ยางนี่ถือเสื้อขาวบ่ได้เดะนี่ เหลืองทันที คือกันกับยางกล้วยล่ะค่ะ คือกันเลยกับยางกล้วยนะคะ
พ่อบอกอีพ่อโอ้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 เห็นหีกูซะแล้วโอ้ อิหยังหั่นน่ะ
อีหลอกเด้
อิหยังคืออีหยัง
นี่เด้อีหลอกอยู่นี่เด้ ไปหามาหั่นเด้ มาแต่โคกนั่นเด้
เป็นตาคันเนาะ
เออคันตั่ว
เอามาถูหีกัน
บ่คันจั่งใดค่ะ บ่คันสิได้ใส่ถุงมือปานนี้ติ เอามาแหน่ซุมใดคัน คันคันน่ะ ซุมมักคันคัน มาถูให้มันเซาคันแหน่ เขาจะมียางคันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้มันแฮมคืนค่ะ สาวจงอางเลยสิแปรรูปไว้ ลวกไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ มื้อใดอยากแกงจั่งสิแกงค่ะ ถ้ามันแฮมคืนมามันจะแกงบ่แซ่บเนาะ ได้หลายเติบค่ะ ได้หม้อบักใหญ่พู้นล่ะนี่ เพี้ย อีหลอกอีง่อมค่ะ อีง่อมดอก อีง่อมใหญ่ นั่น ใส่ถุงมือก็สิมื่นแหน่จักหน่อยค่ะ ปกติแล้วก็มือสดๆนี่ล่ะ แต่ว่าย้านมันแดงเนาะค่ะ เพราะว่ามือสาวจงอางมันได้ใช้งานไหมคะ เวลาเราฟ้อนเราหยังเนี่ย เดี๋ยวยางมันสิแดงติดมือ สกปรกน่าเกลียดล้างบ่ออกเด้อนี่ ก็เลยต้องใส่ถุงมือเนาะ ว่าเพิ่นว่าย้านคันบ่ก็บ่ย้านดอกค่ะ แต่ว่ามือมัน มันจะแดงนะคะ ยางของเขาจะกินมือเราจะแดง แดงคือยางกล้วยนี่แหละค่ะ อันนี้อ่อนๆอยู่นี่บ่ต้องลอกยาก ตัดไปเลย อันใดอ่อนๆที่เป็นหน่อตุปุออกมาจากดินใหม่ๆนี่ ลำขาวๆอ่อนๆกดไลค์เพจจงอางครางซอดแจ้งนะคะ YouTube หมอลำเพชรชลาจงอาง แล้วก็ Facebook ธีระเดชศรีชัย ช่อง TikTok ก็ชื่อเดียวกันกับเพจนะคะ จงอางครางซอดแจ้งค่ะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้สาวจงอางเด้อพี่น้องเด้อวันว่างค่ะบ่มีประโยชน์อิหยังนะคะ นอนอยู่ห้องว่างๆค่ะ ไปหาอีหลอกนะคะ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะ อาหารพื้นบ้านอีสานค่ะ ธรรมชาติให้หยังมากก็กินอันนั้นล่ะค่ะ ปลอดภัยไร้สารพิษปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ เนี่ย ลอกเปลือกมันออกค่ะ ลอกใยออก